เดี๋ยว สวัสดีครับสิงห์เพชรโอ้โหเป็นไงบ้างครับเกมการชก
ไงบ้างน้อง
ไม่รู้ว่าพูดไม่ออกครับ
เอาเอาถามจริงๆเลยเราคิดว่าครบห้ายกเนี่ยเกมมันน่าจะเป็น
ไม่พยายามนวดอยู่ให้นี่การไม่เป็นไร
แพ้ชนะได้
แพ้ชนะได้แต่ในจุดที่เราคิดว่าเราน่าจะเหนือกว่าเขาหรือได้เปรียบเขาเราเราคิดว่าจุดไหน
ก็มองไม่ออกเพราะว่าชกอยู่ก็ไม่ค่อยรู้เท่าไหร่
ไม่หมายถึงตัวตัวเราจะชกเราน่าจะประเมินได้นะว่าอาวุธตรงส่วนไหนเนี่ยเราน่าจะได้เปรียบเขา
ก็รู้ชัดเจนครับ
อ๋อเหรอลูกชัดเจน
โดยรวมความคิดส่วนตัวเราก็มองว่าไม่น่าถึงกับแพ้ใช่ไหม มองว่าน่าจะชนะด้วย
ครับ
ก่อนปล่อยตัวยกห้าเรารู้ไหมว่าเราเราสถานการณ์ของเราเป็นไง
น่าจะเป็นต่อ ลูกพี่บอกว่าเป็นต่อ
อ่ะที่มุมนี่เขาบอกไหมว่าเพชรจะจังหวะปล่อยตัวยกสี่มาที่มุมเขาสั่งอะไรมั้ง
บอกให้ขยับเตะสักทีสองทีครับ
แล้วก็เราก็เราก็ทำตามแผนนะนะ
ทำตามทุกอย่าง
แต่ว่าเราอาจจะเสียเปรียบในเรื่องของ หนีไปนิดนึง
ยกสี่
แต่ไม่คือว่า
ยกห้าออกมาเลยมันก็ทำไปเรื่อยทำไปเรื่อยมันก็มีโอกาสชนะแล้ว
อ่า
เพราะเขาเขารับเราแล้วช่วงนั้น
ว่าไอ้ไอ้ไอ้ราชดำเนินเนี่ยเขามวยเดินเนี่ยมันมันมีโอกาสได้เปรียบ แต่ไม่เป็นไรวันนี้ก็ถือว่าทำเต็มที่แล้วนะมีอะไรคุยกับ
ยกสี่ยกสี่เป็นไงบ้างยกสี่โดนหมัด
ยกสี่ก็โดนหมัด
มึนๆหรือว่า น้ำหนักนี่เป็นไงบ้างครับใหญ่ไหม
ก็ใหญ่
ปกติร้อยเก้าร้อยสิบต่อยได้เหรอ
ได้
ไฟไฟหน้าต่ำสุดเท่าไหร่ตอนนี้ต่ำสุด
ร้อยสิบเลย
ต่ำได้
ร้อยเก้าร้อยสิบ
อีกอีกอีกทีได้ไหม
อะไรนะครับ
ชกอีกทีได้ไหม
ได้หมด
ได้ชกอีกทีเลยได้ประกบใหม่เลยเลยชกได้เลยเพราะมันสูสีมากมวย
ก็รอทางทีมงานเพชรยินดีนะ เอาโอเคเอาฝากอะไรแฟนมวยหน่อย
ก็ขอโทษแฟนมวยทุกคนนะครับที่ทำให้ผิดหวังครับครั้งหน้าผมทำให้ดีครับ
โอเคเอาไว้น้องๆ
ผมเป็นแรงใจสู้ต่อไปครับผมครับ
สัมภาษณ์หลังเกมของเจ้าสิงห์เพชร
เยอะ